ซูเฉินภาค4บทที่14แผน1จูเซียนเหยากำลังยืนทอดสายตาออกไปนอกหน้าต่างไม่รู้ทำไมนางถึงรู้สึกเหนื่อยล้าเพียงนี้ซูเฉินยืนอยู่ด้านหลังนางไม่กล้าเอ่ยคำ ตอนนี้เขาอยู่ในเรือนพักของจูเซียนเหยาหรือให้ชัดเจน กว่าเดิมคือเรือนพักที่ปัวเอ๋อเตรียมไว้ให้จูเซียนเหยา ซูเฉินไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆจูเซียนเหยาถึงเรียกตนมาเขาจึงได้แต่ยืนอยู่ที่มุมห้องเงียบๆท่าทางหวาดกลัวตอนนี้ความขี้ขลาดนับเป็นเกราะป้องกันชั้นดี ครู่ต่อมาจูเซียนเหยาค่อยๆเอ่ยสมัยเซียนหลิงกับข้ายังเล็กพวกเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากตอนนั้นเราออกไปจับปลาที่แม่น้ำด้วยกันบ่อยๆปีนต้นไม้หารังนกเหมือนเด็กผู้ชายซนๆสมัยนั้นเซียหลิงมีนิสัยอ่อนโยนไม่ว่ามีเรื่องเบาะแว้งกับใครนางได้แต่ยืนร้องไห้ข้าจะเป็นคนออกหน้าปกป้องนางตลอดจำได้ว่าครั้งหนึ่งนางถูกลูกๆของอาสองรังแกข้าจึงเดินเข้าไปตีเจ้าพวกนั้นจากนั้นลากให้มาขอโทษนางตอนนั้นเซียนอหอลี่งอบอกว่ามีข้าเป็นพี่สาวนั้นนับเป็นเรื่องดีที่สุดของนาง ซูเฉินก้มหน้าไม่เอ่ยคำเห็นได้ชัดว่าคำลวงของเฮ่อซื่อทำให้นางฉุกคิดเรื่องในอดีตจนทำนางตกอยู่ในภวังค์ อารมณ์เช่นนี้ต้องระบายออกมาก่อนจึงจะคลายลงได้หรือก็คือนางต้องการคนรับฟัง แต่ไม่รู้ทำไมนางถึงเลือกเขาจูเซียนเหยาว่าต่อข้าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เซียหลิงไม่ได้มองพวกเราเหมือนเดิมนางกลายเป็นเกลียดพี่สาวเช่นข้าเพราะนางรู้สึกว่าตัวตนของข้าทำให้นางไม่อาจได้ตำแหน่งผู้นำตระกูลจูนางรู้สึกว่าตนเองดีกว่าข้าในทุกด้านเว้นเสียแต่เรื่องอายุนางจึงไม่พอใจสุดท้ายก็ไม่ลงรอยกันตอนนั้นข้าก็หัวแข็งสั่งให้นางทำนั่นนี่เพราะความเป็นพี่ใหญ่บีบให้นางฟังข้า ที่นางไม่พอใจข้าก็คงเพราะที่ข้าหัวแข็งเมื่อครานั้นด้วย พูดถึงตรงนี้จูเซียนเหยาก็เสียงหนักหน่วงศึกที่สถาบันมังกรซ่อนเร้นเป็นความเสียหายใหญ่หลวงที่สุดของข้าอ11ตายความทรงจำช่วงนั้นของข้าก็หายไปอีกทั้งยังถูกกลุ่มคนหลอกลวงทำให้ตระกูลข้าเข้าไปพัวพันกับการปะทะกันของ6ตระกูลสายเลือดชั้นสูงกับอารามนิรันดร์ได้ยินดังนั้นซูเฉินก็เริ่มใจเต้นแรง นางรู้หรือจูเซียนเหยาพูดต่อเซียหลิงรู้สึกว่ามันคงถึงเวลาของนางจึงพยายามใช้ทุกเส้นสายที่มีทำลายฐานะผู้สืบทอดของข้าหากแต่นางผอลีผอลามไปข้าจึงสั่งสอนนางไปไม่น้อยเจ้าว่าข้าทำถูกหรือไม่ ซูเฉินไม่รู้ว่านางถูกลงโทษอย่างไรจึงได้แต่พยักหน้าไม่ว่าจะลงโทษอย่างไรเจ้าก็ทำถูกแล้ว แต่จูเซียนเหยาก็ไม่ดีใจนางถอนใจออกมาข้ารู้ว่าเจ้าต้องพูดเช่นนั้นเทียนอย่างเจ้าเป็นคนดีแม้หน้าตาไม่งดงามอีกทั้งยังขี้เกียจสันหลังยาวแต่นั่นก็ไม่ใช่ความผิดเจ้า ซูเฉินเหงื่อแตกเต็มหน้าผากคิดกับตนเองว่าเดี๋ยวเทียนอย่างเจ้านี่ทำดีไม่น้อย ไม่เพียงแต่ถูกหาว่าหน้าตาไม่งดงามอีกทั้งยังขี้เกียจสันหลังยาวทว่านางยังบอกว่านั่นไม่ใช่ความผิดเจ้าอีก ข้ารู้ว่าตอนนั้นข้าทำเกินไปอาจเพราะข้าโกรธอยู่มากแล้วเขียนหลิงก็เข้าท้าทายมาเช่นนั้นข้าจึงต้องการที่ระบาย ข้าไม่ควรทำให้นางอับอายเช่นนั้นเลยจูเซียนเหยาส่ายหน้าหลายครั้งจริงๆตอนนี้ข้าก็เสียใจมากหลังจากนั้นข้าไปขอโทษแต่ก็รู้ว่านางคงไม่รับนางเย่อหอยิ่งรักศักดิ์ศรีนางจะยอมแพ้ต่อโชคชะตายอมแพ้ต่อข้าได้หรือ ข้ารู้ว่านางคงต้องลงมือทำสักอย่างเพียงแต่ไม่คิดเลยว่า นางจะลงมือเหี้ยมโหดเช่นนี้จูเซียนเหยายิ่งพูดยิ่งหดหู่สีหน้าหนักใจ ใช่แล้วลอบสังหารกับสู้กันเพื่อหวังตำแหน่งนั้นต่างกันอย่างแรกนั่นหมายความว่าสะบั้นสายสัมพันธ์ทุกอย่างกระทั่งซูเฉินกับซูเคอร์จีที่เคยทะเลาะกันเมื่อก่อนก็ยังไม่ถึงขั้นลอบสังหารกันเช่นนี้ กล่าวได้ว่าคำลวงนี้ส่งผลต่อจูเซียนเหยาไม่น้อย คิดอีกครู่หนึ่งจูเซียนเหยาจึงเอ่ยช่างเถอะเล่าเรื่องนี้ไปกับเจ้าก็ไม่ได้อะไรที่เจ้าพูดวันนี้ข้าขอบคุณมากขอบคุณทุกอย่างที่เจ้าทำเพื่อข้าแต่ว่าเทียนอย่างพวกเราไม่ได้อยู่ในฐานะเดียวกันหากเจ้าฉลาดหลังเรากลับไปเจ้าก็ถอนมั่นเสียเถอะ เรายังเป็นสหายที่ดีต่อกันได้ ซูเฉินคิดครู่หนึ่งพลางเอ่ยข้าอยากได้โอกาสโอกาส จูเซียนเหยาชะงักไป ใช่แล้วซูเฉินพยักหน้าโอกาสพิสูจน์ตนเองหากสิ้นภารกิจครั้งนี้เจ้ายังไม่ตกหลุมรักข้าข้าจะกลับไปยกเลิกเรื่องมั่นแต่ก่อนหน้านั้นเจ้าช่วยมอบโอกาสให้ข้าได้พิสูจน์ตนเองอีกครั้งได้หรือไม่ จูเซียนเหยาจ้องซูเฉินด้วยความประหลาดใจวันนี้เจ้าดูไม่เหมือนเดิม ซูเฉินยืนตัวตรงจงใจเอ่ยเสียงตะกุกตะกักคนเรา เปลี่ยนแปลงได้หากจูเซียนเหยาเปลี่ยนได้ข้าก็ทำได้ข้าอยากจะเป็นบุรุษที่ดีให้ได้ไม่ให้เหมือนเช่นแต่ก่อนนี่เป็นแผนที่ซูเฉินใช้รับมือกับจูเซียนเหยาทำเช่นนี้ทำทีเป็นรู้ว่านางไม่พอใจเขาคนก่อนจากนั้นแสดงว่าเต็มใจเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นแม้จูเซียนเหยาจะเห็นว่าโหยวเทียนอย่างไม่เหมือนเดิมแต่นางก็คงคิดว่าเป็นเพราะเขากำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองสุดท้ายก็เติบโตขึ้นสักทีอย่างน้อยๆนางก็จะไม่คิดสงสัยเขาเร็วนัก นางเหลือบมองซูเฉินอยู่นานจากนั้นหัวเราะเจ้านี่ใจกล้าจริงๆถูกต้องคนเราเปลี่ยนกันได้เซียหลิงเปลี่ยนข้าเปลี่ยนเจ้าเองก็เปลี่ยนแปลงไปได้พวกเราย่อมต้องเปลี่ยนไปหากแต่อาจไม่ได้เป็นในทางที่ดีขึ้นเท่านั้น ซูเฉินทำเป็นนิ่งเงียบอย่างแนบเนียนจูเซียนเหยาคิดครู่หนึ่งดูมึนงงอยู่บ้างจากนั้นก็ถอนใจก็ได้เทียนอย่างข้าสัญญาแต่เจ้าก็อย่าหวังมากนักดูแล้วไม่ว่าเจ้าจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนข้าก็คงไม่อาจรักเจ้าได้ถึงกระนั้นข้าก็หวังว่าเจ้าจะแสดงด้านดีให้ข้าได้เห็นบ้าง ซูเฉินหน้าแดงแล้วกล่าวเจ้าต้องตกหลุมรักข้าแน่ พูดจบเขาก็หันหลังเดินจากไป เห็นเขาเช่นนั้นจูเซียนเหยาก็หลุดหัวเราะออกมาแน่นอนว่านางย่อมไม่รู้ว่าบทสนทนานี้ถูกฉือหมิงเฟิงแอบฟังอยู่ ภายในห้องเล็กๆในเมืองปราสาทเก่าคือหมิงเพิ่งมองกระจกแล้วเอ่ยเสียงกลั้วหัวเราะดูถ้าคุณชายซูของเราจะพยายามเอาชนะใจสาวงามคนนั้นให้เจ้าอย่างสุดฝีมือเลยนะเขาหันไปมองโหยเทียนอย่างที่ถูกมัดอยู่ที่มุมห้องทำให้โหยเทียนอย่างมองตอบกลับด้วยความหวาดกลัว คุกใต้ดินปราสาทไหลหน้าตะวันตกเคอซื่อนั่งอยู่ในคุกกำลังมองเพดานอย่างเหม่อลอย ใบหน้าเขาถูกต่อยจนบวมเป่งแทบจำไม่ได้ทั้งสันจมูกยังหักอีกด้วยทว่าจิตของเขายังอยู่รอดปลอดภัยดีเสียงฝีเท้าแผ่วๆดังสะท้อนขึ้นภายในทางเดินคุกใต้ดิน ซูเฉินเดินเข้ามาจากด้านนอกด้านข้างมีทหารเผ่าเกล็ด ทรายกับคนจากตระกูลจูอยู่เขาเดินมาหยุดอยู่หน้าประตูคุกจ้องหน้าเชื่อซื่อเฮอชื่อสายตาพร่าไปเล็กน้อยก่อนจะเห็นอีกทีว่าตนอยู่ในสวนดอกไม้รอบตัวมีแต่ดอกไม้และนกที่กำลังร้องเสียงไพเราะ นี่มันโลกมายาของข้าเจ้าเคยมาแล้วจำได้หรือไม่ซูเฉินตอบด้วยรอยยิ้มบางเขากลับร่างเดิมแล้ว เฮ้อชื่อเข้าใจท่านสร้างมันขึ้นมาหรือใช่แล้วเดิมทีมันเอาไว้ลวงศัตรูไม่คิดว่าจะเอามาใช้สื่อสารเช่นนี้ได้ แล้วทหารพวกนั้นไม่สังเกตเห็นหรือหากไม่นานก็ไม่รู้เช่นนั้นก็เข้าเรื่องเถอะท่านมีแผนอย่างไร บอกข้ามาก่อนนะว่าเจ้าซ่อนแหวนต้นกำเนิดไว้ที่ไหนบทที่15แผน2ฝั่งตะวันออกของปราสาทไหลหน้าตะวันตกยังมีห้องอยู่ห้องหนึ่งมันกว้างพอสมควรภายในก็เป็นระเบียบเรียบร้อย มันเป็นห้องของซูเฉินตอนนี้เขาอยู่ในห้องกำลังครุ่นคิดมองเหม่อออกไปนอกหน้าต่างราวกับตกอยู่ในภวังค์แต่แท้จริงแล้วเขากำลังฟังจื่อหมิงเฟิงพูดอยู่ต่างหาก รับทราบแล้วทั้งหมดเป็นเรื่องที่เราได้มาจากโหยเทียนหยางและตระกูลจูโชคร้ายที่โหยเทียนหยางก็ไม่รู้ว่าพวกนางมีแผนอะไรจึงมาที่นี่จูเซียนเหยาระวังตัวมากซูเฉินท่านคิดจะทำอย่างไรต่อ ซูเฉินตอบอย่างแรกเราต้องลดการติดต่อลงก่อนโอกาสถูกพบเราสูงมากยามมีคนด่านสู่พิสดารอยู่เช่นนี้ต่อจากนี้เราจะติดต่อกันวันละหนตอนเช้าตรู่เพราะช่วงนั้นคนยังตื่นกันไม่มากหากข้าไม่ติดต่อหาท่านเช่นนั้นท่านก็ไม่ต้องติดต่อมาข้ายังต้องคิดแผนปกป้องเฮ่อชื่ออีกหากข้าไม่ต้องการให้พวกนางสังหารเขาก็ต้องทำให้ชีวิตเขามีค่าเหล่าลือข้าอยากให้ท่านลงมือด้านนอกด้วยจูเซียนเหยาจะได้เชื่อว่าเป็นน้องสาวของนางที่ส่งคนทั้งหลายมาลอบสังหารนาง สร้างเรื่องขนาดนี้เพื่อคนคนเดียวมันคุ้มหรือแล้วอารามนิรันดร์ไม่เห็นค่าคนของตนเองหรือฉือหมิงเฟิงหัวเราะเปล่าเราเพียงแต่เคยชินกับการที่ แผนล่มคือต้องตายเท่านั้นเองแต่ข้ายังไม่เคยชินแล้วแผนข้าก็ยังไม่ล่ม ฉือหมิงเฟิงเงียบไปก่อนเอ่ยขึ้นตกลงแล้วอย่างไรต่อ ปรัชนีอัญประกาศคู่รอก่อนรอ รออะไรรอให้ปัวเอ๋อออกไป แล้วปัวเอ๋อจะออกไปเมื่อไหร่ก็ย่อมต้องหลังจากคุยเรื่องการค้ากันเสร็จแล้วอย่างไรเล่า2 วันถัดมาภายในห้องรับแขกแห่งหนึ่งในปราสาทชั้นสองปัวเอ๋อกับจูเซียนเหยายังต่อรองกันดุเดือดไม่ยอมกันหินพลังต้นกำนิดอ10 ล้านก้อน เจ้าต้องจ่ายมาอย่างน้อยหินพลังต้นกำเนิด10 ล้านก้อนข้าจะตกลงเรื่องอื่นๆก็ต่อเมื่อเจ้าทำเรื่องนี้ได้เท่านั้นปัวเอ๋อว่าพลางตบพุงพลุยตนเอง ตรงข้ามกันกับเขาคือจูเซียนเหยาจูไปอวี่และซูเฉิน หลังจากต่อรองมา3 วันก็ทำข้อตกลงเรื่องต่างๆได้เรียบร้อยเว้นเสียแต่เรื่องเดียวที่ยังไม่ตกลงกันดีคือเรื่องการจ่ายเงิน จูเซียนเหยากับจูไปอวี่เหลือบมองกันก่อนนางจะเอ่ยขึ้นว่าเรายอมเรื่องนั้นได้หากแต่เรามีเงินไม่มากได้แต่ส่งข่าวให้ทางตระกูลส่งเงินมาคงใช้เวลาราวเดือนหนึ่ง ไม่มีปัญหาปัวเอ๋อพยักหน้ารับไม่ว่าเขาจะสายตาสั้นเช่นไหนอย่างน้อยเขาก็มีความอดทนรอเป็นปีได้ เช่นนั้นก็ตกลงหวังว่าระหว่างนี้เราจะรั้งอยู่ในปราสาทของท่านได้ที่นี่ห่างไกลไร้ผู้คนดูเหมือนว่าเราจะพักได้แต่เพียงที่นี่กระมัง หากตกลงกันรู้เรื่องเจ้าจะอยู่นานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ปัวเอ๋อไม่ใส่ใจ พูดจบเขาก็ใช้มือสั่งเรียกข้ารับใช้เผ่าเกล็ดทรายเดินเข้ามาคุกเข่าตรงหน้าปัวเอ๋อ ปัวเอ๋อเอ่ยคนคนนี้เป็นหัวหน้าทหารประจำปราสาทชื่อขาเลอร์ด้วยข้ารั้งอยู่ที่นี่นานไม่ได้เพราะที่ที่ข้าครองมีเรื่องมากมายให้จัดการขาเลอร์จะเป็นคนดูแลความปลอดภัยให้พวกเจ้าขาเลอร์ช่วยข้าดูแลแขกผู้มีเกียรติด้วย เผ่าเกล็ดทรายผู้นั้นก้มหัวลงตามท่านหัวหน้าสั่งเลยขอรับ หากแต่ซูเฉินกลับใจสั่นอยู่เล็กน้อยด้วยมีความรู้สึกประหลาดวาบขึ้นมา วันเดียวกันกับที่คุยเรื่องการค้าเสร็จสิ้นปัวเอ๋อก็พาลูกน้องกลับปราสาทอาลี่ไปปราสาทไหลหน้าตะวันตกจึงกลับสู่ความสงบสุขดังเดิมเพียงแต่มีมนุษย์จากแคว้นอื่นเพิ่มมาก็เท่านั้น คืนนั้นซูเฉินกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องยามที่มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นคือเจ้าจิงเหวิน คุณหนูเรียกพบขอรับเขาว่าครั้งนี้จูเซียนเหยาพบกับซูเฉินในเรือนนอนตนทว่าครั้งนี้ไม่ได้อยู่กันเพียงลำพังยังมีจูไปอวี่หัวหน้าพ่อบ้านจูจิ๋วและเจ้าจิงเหวินต่างอยู่ด้วยพร้อมกับคนอื่นๆอีกที่เป็นลูกน้องโดยตรงของจูเซียนเหยา อาหกจูเซียนเหยามองจูไปอวี่เป็นคนแรก จูไปอวี่พยักหน้าเราค้นที่นี่แล้วไม่มีเครื่องมือต้นกำนิดอที่ใช้ดักฟังได้ ค้นตัวทุกคนด้วยจูเซียนเหยาพลันเอ่ยซูเฉินใจเต้นนางแค่ระวังไว้ก่อนหรือว่านางสงสัยอะไรอยู่จูไปอวี่เริ่มเดินไปค้นร่างแต่ละคนโชคดีที่ซูเฉินเตรียมตัวมาบ้างไม่ได้เอาเครื่องมือสื่อสารต้นกำเนิดมาด้วยทำให้ผ่านไปได้ด้วยดี หลังจากมั่นใจแล้วว่าปลอดภัยจูเซียนเหยาจึงเอ่ยต่อเพราะปัวเอ๋อยืนยันจะให้เราจ่ายหินพลังต้นกานิดอ10 ล้านก้อนเราเลยถ่วงเวลาได้เพียงเท่านี้หรือก็คือจากนี้ต่อไปเรามีเวลาอีก1 เดือนเพื่อทำตามแผนเท่านั้น พวกนางมีจุดประสงค์อื่นจริงด้วยไม่ได้คิดจะมอบเงิน10 ล้านให้อีกฝ่ายตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นเพียงอุบายเท่านั้นยามได้ยินคำจูเซียนเหยาซูเฉินก็มั่นใจในจุดนี้ เจ้าจิ่งเหมือนเอ่ยเดือนหนึ่งน้อยไปปัวเอ๋ออยู่มานานยังไม่พบความลับที่ซุกซ่อนอยู่หมายความว่าคลังสมบัติของขาปีเอ๋อชื่อคงหาไม่ง่ายนัก ตูมซูเฉินรู้สึกราวกับในหัวเกิดระเบิดดังตูมขาปีเอ๋อซือ เช่นนั้นพวกเขาก็มาหาสมบัติลับของขาปีเอ๋อชื่อเหมือนกันหรือ ซูเฉินพลันเข้าใจไม่แปลกที่จูเซียนเหยาจะรู้เรื่องอารามนิรันดร์นางจึงมาที่นี่ด้วยอย่างไรตระกูลจูก็ประมือกับอารามนิรันดร์มาหลายปีแล้วการจะได้ข้อมูลและเบาะแสที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับศัตรูยามสอบปากนำคนที่จับมาได้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกตาอะไร เรื่องก่อนหน้าที่เกิดขึ้นจึงมีเหตุผลขึ้นมาจูเซียนเหยาและคนอื่นๆไม่ได้ใช้ท่าทีแข็งกร้าวแต่กลับติดต่อหาปัวเอ๋ออ้างว่าจะซื้อเหมืองทองหินดำฉากหน้าทำทีเป็นหมายจะเอาเหมืองและตั้งฐานที่มั่นที่ นี่แต่แท้จริงแล้วกับคิดค้นปราสาทจุดจุดจุดทันทีที่ปัวเอ๋อตอบตกลงให้พวกนางอยู่ในปราสาทต่อก็จะสามารถค้นปราสาทได้ตามใจปรารถนา จริงๆแล้วแผนนี้มั่นคงกว่าแผนฉือหมิงเฟิงนักเพราะอย่างไรการจะคุมจิตคนคนหนึ่งนั้นก็ไม่คุมอยู่เสมอไปผ่านไปนานเข้าก็จะถูกเปิดโปงอุบายของจูเซียนเหยานั้นได้ผลในระยะยาวมากกว่าอีกทั้งโอกาสผิดพลาดยังน้อยกว่า โชคร้ายที่พวกนางไร้โชคปัวเอ๋อไม่ตกหลุมพรางให้ เวลาแค่เดือนหนึ่งเท่านั้นแต่ทำไมตระกูลจูถึงสนใจคลังสมบัติลับของขาปีเอ๋อซือได้ หรือจะติดโรคจากอารามนิรันดร์ทำให้อยากขุดหลุมหาของใต้ดินไปทั่ว จูเซียนเหยาเอ่ยเราทำอะไรไม่ได้จากนี้ไปทุกคนต้อง ตั้งใจหาให้ดีใช่แล้วเทียนอย่างอะเมื่อได้ยินจูเซียนเหยาเรียกชื่อซูเฉินก็ชะงักไปแผนนี่มีเขาร่วมด้วยงั้นหรือ จูเซียนเหยาถอนใจก่อนหน้านี้เจ้าเอาแต่ถามข้าว่าทำไมข้าพาเจ้ามาด้วยตอนนี้ข้าจะไขข้อข้องใจให้กระจ่างเจ้ารู้เรื่องขาปีเอ๋อซือถูกต้องหรือไม่ ก็รู้อยู่บ้างซูเฉินตอบช้าๆเป็นไปดังข้าจูเซียนเหยาต้องอธิบายเรื่องขาปีเอ๋อซือให้ซูเฉินฟังคร่าวๆเห็นได้ชัดว่านางรู้เรื่องเขาอยู่ไม่น้อยกระทั่งข้อมูลบางอย่างซูเฉินยังไม่รู้มาก่อนดังนั้นเขาจึงตั้งใจฟังเป็นอย่างยิ่ง เป้าหมายเราครั้งนี้คือหาคลังสมบัติลับที่ขาปีเอ๋อซือทิ้งไว้เจ้าน่าจะรู้แล้วว่าทำไมเรานำเจ้ามาด้วยแล้วกระมัง จูเซียนเหยาว่าได้ยินแล้วซูเฉินก็พลันได้สติบทที่16ในปราสาทหนึ่ง ทุกตระกูลต่างก็มีไพ่ตายและวิชาลับเป็นของตนเอง บ้างมีมันมาแต่กานีดอบ้างได้มาจากการฝึกฝนหลังจากนั้น และเป็นเพราะตระกูลมังกรกุลพุงพลุยนั้นมีสายเลือดพิเศษทำให้พวกเขาส่วนมากมักจะอยู่เฉยๆจนในช่วงต้นดูอ่อนแอเป็นอย่างมาก ตระกูลโหยรู้สถานการณ์ตนดีจึงฝึกฝนทักษะหนึ่งขึ้นมาทดแทนกัน ทักษะที่ตระกูลโหยเลือกนั้นคือค่ายกลจำกัดขอบเขตเด็กทุกคนในตระกูลโหยเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ายกลจำกัดขอบเขตพวกเขาไม่จำเป็นต้องฝึกบ่มเพาะพลังก่อนสายเลือดจะตื่นขึ้นหากแต่ถูกบังคับให้เรียนค่ายกลจำกัดขอบเขตนับเป็นรากฐานแห่งชีวิตก่อนสายเลือดจะตื่นขึ้น หากจูเซียนเหยาคิดจะหาคลังลับนางย่อมต้องปลดข้อจำกัดทุกอย่างในปราสาทไหลหน้าตะวันตกออกหมายความว่าจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลจำกัดขอบเขตมาช่วยเหลือ และในเมื่อตระกูลมั่นนางไว้กับโหยเทียนอย่างเจ้าอ้วนเองก็ชอบนางจูเซียนเหยาย่อมเลือกเขาให้เป็นคนปลดค่ายกลจำกัดขอบเขตต่างๆโหยเทียนอย่างไม่รู้ว่าจูเซียนเหยาพาเขามาด้วยทำไม เขาคิดว่านางคงพาเขามาด้วยเพื่อบ่มเพาะความรู้สึก กับเขากระมังจูเซียนเหยาจ้องซูเฉินพลางเอ่ยซูเฉินสบถเสียงเบาเสร็จกันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้จักค่ายกลจำกัดขอบเขตเขาเรียนจากเจียงฮานเฟิงกับคนอื่นๆเมื่อครั้งอยู่ที่ซากโบราณลุ่มน้ำทองมาบ้างทำให้เขาก็พอมีประสบการณ์แต่หากเทียบกับคนเช่นโหยเทียนอย่างที่เรียนมันมานับ10 ปีเขาย่อมด้อยกว่าแต่ในเมื่อเป็นเช่นนี้ซูเฉินจึงได้แต่ทำหนังหนากล่าว ออกไปเอาละข้าจะพยายามช่วยเจ้าหาสมบัติลับของขาปีเอ๋อซือเช่นนั้นก็ไปเถอะข้าจะให้จิงเหมินไปช่วย ไม่หรอกไม่จำเป็นข้าคนเดียวก็พอข้าไม่ชอบให้คนอื่นมาตามข้าซูเฉินตอบ จูเซียนเหยาเห็นเขาเด็ดขาดเช่นนี้ก็ชะงักไปเล็กน้อยประหลาดใจอยู่บ้างไม่ใช่ว่าคำพูดเขาแปลกย่อมไม่แปลกที่เขาต้องการรักษาความลับตระกูลให้ได้มากที่สุดหากแต่ความเด็ดขาดเช่นนี้ไม่เหมาะกับเขาเลยจูเซียนเหยามองเขาด้วยสายตาล้ำลึกก่อนเอ่ยเจ้าต่างจากเดิมจริงๆ ซูเฉินเอ่ยคำตามข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าจะเปลี่ยนเขาพยายามหาหน้าตาจริงจังมั่นใจแต่ยิ่งทำก็ยิ่งน่าขัน แต่ก็ยังสัมผัสความมุ่งมั่นได้ในคำพูดและท่าทางในตอนนั้นกระทั่งจูเซียนเหยายังให้กำลังใจข้าเริ่มจะเชื่อเจ้าขึ้นมานิดหน่อยแล้ว หลังจากจูเซียนเหยามาแล้วซูเฉินก็กลับห้องแล้วหนีบอเครื่องมือสื่อสารต้นกำนิดอออกมาเหล่าฉือ มีอะไรหรือหายนะว่าจะติดต่อหากันเฉพาะตอนเช้าตรู่อย่างไรหรือมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นหรือไรท่านถึงได้แหกกฎเร็วเช่นนี้ ซูเฉินถอนใจก่อนจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฉือหมิงเฟิงฟัง เมื่อได้ยินว่าตระกูลจูเองก็มาหาคลังสมบัติลับของชา เอ๋อชื่อฉือหมิงเฟิงก็ตกตะลึงไปเป็นไปได้อย่างไรกัน ปรัชนีมีข่าวหลุดไปได้อย่างไร คนของท่านอาจจะถูกจับไปกระมังซูเฉินลองเดา ไม่หรอกพวกที่รู้มีแต่พวกระดับสูงทั้งสิ้นข้าไม่ได้ยิน เลยว่ามีพวกระดับสูงถูกตระกูลจูจับตัวไปเช่นนั้นก็มีอีกเหตุผลหนึ่ง ซูเฉินเอ่ยช้าๆไม่ต้องถามก็ย่อมรู้คงมีคนจากอารามนิรันดร์แอบป้อนข้อมูลให้ตระกูลจูอยู่อย่างไรเล่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับซูเฉินดังนั้นเขาจึงไม่คิดใส่ใจมากพูดขึ้นเพียงช่างมันก่อนเถอะสำคัญที่สุดตอนนี้คือเรื่องทักษะค่ายกลจำกัดขอบเขตท่านรีบไปเค้นคอโหยเทียนอย่างเถอะเค้นออกมาให้ได้มากที่สุดเอาเรื่องทักษะของค่ายกลจำกัดขอบเขตที่ข้าต้องใช้ยามค้นปราสาทด้วย ไม่มีปัญหาแต่ท่านคิดจะช่วยพวกเขาหาคลังลับจริงหรือ ก็ดีไม่ใช่หรือตั๊กแตนจับจักจั่นไม่ทันระวังนกขมิ้นด้านหลังซูเฉินว่าฉือหมิงเฟิงคิดครู่หนึ่งก่อนหัวเราะใช่นั่นก็จริงทำเช่นนี้แผนเราก็จะง่ายขึ้นมาก ด้วยความร่วมมือของโหยวเทียนหยางเรื่องที่ตามมาจึงรับมือง่ายดายขึ้นมาก ฟังจากที่โหยวเทียนหยางเล่ามายามต้องการค้นหาของอย่างคลังสมบัติลับวิธีที่ง่ายที่สุดคือการใช้ค่ายกลอื่นในการปลดค่ายกลจำกัดขอบเขต ค่ายกลบางอย่างนั้นออกแบบขึ้นมาเพื่อปลดการทำงานของค่ายกลจำกัดขอบเขตที่ถูกปิดไว้ ฉือหมิงเฟิงบีบให้โหยวเทียนอย่างเขียนทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับค่ายกลจำกัดขอบเขตออกมาซูเฉินทำที่เป็นออกไปซื้อของเพื่อออกมานอกปราสาทแล้วออกมาพบกับพวกเขา เมื่อเขาปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนอีกครั้งก็ได้แต่ถอนหายใจโล่งอก ยามซูเฉินบุกเข้าปราสาทไปทุกคนคิดว่าเขาคงไม่รอดออกมาแน่หากแต่เขากลับเลียนแบบโหยวเทียนอย่างได้แนบเนียนนักทำให้เขาสามารถออกมาได้โดยไร้ความน่าสงสัย แน่นอนว่านอกจากชื่นชมซูเฉินเพราะความกล้าหาญแล้วยังแสดงความซาบซึ้งที่มีต่อพี่น้องร่วมภารกิจด้วยหากไม่ได้เขาเฮ่อชื่อก็คงถูกสังหารไปแล้วแผนการครั้งนี้ก็คงถูกเปิดเผยจนหมด คนจากตระกูลจูยังไม่เริ่มสงสัยท่านเลยหรือคือหอมิงเฟิงถาม เวลาผ่านไปยังไม่นานอีกทั้งพวกเขาก็ยุ่งมากไม่มีเวลามาจับสังเกตรายละเอียดปลีกย่อยหรอกแต่หากต้องอยู่นานก็คงซูเฉินตอบ แล้วท่านจะทำอย่างไร ถึงเวลาก็รู้เองซูเฉินยิ้มไร้กังวลอย่างไรทหารตาดีสุดๆคนนั้นของปัวเอ๋อก็จักไปพร้อมกันแล้วจูไปอวีก็ไม่น่ามีวิชาที่สามารถผมองค์การปลอมตัวออกและถึงเขาจะสงสัยข้าแต่หากยังไม่มั่นใจก็ยังไม่ลงมือภารกิจในตอนนี้ของข้าคือการหาคลังสมบัติลับของขาปีเอ๋อชื่อให้ได้โดยเร็ว เดี๋ยวเทียนอย่างว่าค่ายกลจำกัดขอบเขตทั้งหมดไว้ในนี้ส่วนมันจะมีปัญหาหรือไม่ข้าก็พูดยากเจ้านี่ทำทีเป็นโง่แต่จริงๆก็ฉลาดไม่น้อยคงจะรู้ว่าอย่างไรเราก็คงไม่ปล่อยเขาไปหลังเรื่องจบแน่ฉือหมิงเฟิงส่งกระดาษปีกใหญ่ที่มีลวดลายอักขระซับซ้อนเขียนไว้ให้ซูเฉิน แล้วทำไมท่านถึงจะไม่ปล่อยเขาซูเฉินโต้เขาไม่เคยล่วงเกินเขาเราต่างหากที่ลากเขามาขังหากไม่มีเหตุก็ปล่อยเขาไปดีกว่า เขารู้เรื่องเรามากเกินไป เช่นนั้นก็ล้างความทรงจำเขาเสีย ข้าลงมือให้ได้ ฉือหมิงเฟิงมองซูเฉินจากนั้นก็ยิ้มบาง ท่านนี่จิตใจดีกว่าที่ข้าคิดไว้เล็กน้อย ข้าเพียงไม่ชอบสังหารคนโดยไร้เหตุ ซูเฉินว่าเขาจ้องฉือหมิงเฟิง สัญญากับข้าว่าท่านเองก็จะไม่สังหารเขาหากไม่จำเป็น ฉือหมิงเฟิงพยักหน้ารับซูเฉินนำปีกค่ายกลจำกัด ขอบเขตกลับไปยังปราสาทจังหวะนั้นไม่มีใครได้ทันเห็นสายตาขุ่นเคืองที่เจ้าอ้วนน้อยแอบส่งมาจากมุมห้อง เลยหลังกลับมายังปราสาทไหลหน้าตะวันตก ซูเฉินก็เริ่มสร้างค่ายกลแม้จะยังไม่ถนัดมือนักแต่เข้าไกลก็ไร้ คนไม่มีใครเห็นอยู่แล้วค่ายกลจำกัดขอบเขตอย่างแรกเป็นค่ายกลประเภทค่ายกลตรวจจับมีหน้าที่ค้นหาค่ายกลจำกัดขอบเขตอื่นโดยเฉพาะ ในปราสาทไหลหน้าตะวันตกมีค่ายกลมากมายแต่ส่วนมากเป็นค่ายกลปกป้องของตัวปราสาทเองซึ่งรวมถึงเกราะที่ล้อมกำแพงชั้นนอกไว้แสงเฝ้ายามน้ำเงินและอื่นๆอีกมากทั้งยังมีค่ายกลซ่อนอยู่ตามมุมที่พวกเขาพลาดไม่ทันเห็นไปเมื่อคราแรกด้วย ค่ายกลตรวจจับทำให้ซูเฉินเข้าใจความสามารถในการป้องกันของตัวปราสาทไหลหน้าตะวันตกเป็นอย่างมาก โชคร้ายที่ไม่พบค่ายกลปกปิดใดๆที่น่าจะเกี่ยวกับขาปีเอ๋อซือเลย ซึ่งก็ไม่แปลกนักหากคลังสมบัติลับของขาปีเอ๋อซือหาพบง่ายมันก็คงถูกพบมานานแล้ว ในเมื่อค่ายกลตรวจจับช่วยอะไรไม่ได้ซูเฉินจึงเปลี่ยนไปใช้ค่ายกลจำกัดขอบเขตอีกชนิดหนึ่งแทน มันเป็นค่ายกลตรวจจับเช่นกันแต่มันไม่ได้พุ่งเป้าค้นหาค่ายกลจำกัดขอบเขตทว่าเสาะหาวัตถุไร้พลังต้นกำเนิดและเครื่องกลไกต่างๆที่ถูกซ่อนอยู่แทนของเช่นประตูลับอุโมงค์กระทั่งช่องลับในกำแพงมันต่างค้นพบทั้งสิ้น